สวัสดีอีกครั้งนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ย ผมก็ต้องบอกว่า มันเป็นบทสรุปแล้วล่ะ สำหรับยางเซตนี้นะครับ ที่ได้เอามาทดลองใช้นะครับ เป็นยาง IRC นะครับ รุ่น Persona นะครับ รหัส NR50 นะครับ เข้าไปที่คลิปครั้งที่แล้วนะครับ ในคลิปครั้งที่แล้วนะครับ ว่าผมได้ลองใช้งาน 2 ขนาดที่เขาผลิตมาทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็น ในวงล้อขอบ 17 นะครับ กับรถ Super Cub นะครับของ ทางของนาบานนะครับ ก็ได้ลองขับขี่ไป จับ feeling ได้อยู่ประมาณนึงนะครับ จริงๆ แล้วก็ ยางเนี่ยไม่ได้ก็ทำมารองรับกับรถทุกรุ่นนะครับ แต่ว่า ทำมา 2 ขนาดคือวงล้อรถที่มีใช้วงล้อขนาด 14 นิ้วและ 17 นิ้วนะครับ ก็หลากหลายยี่ห้อนะ ไม่ว่าจะเป็น Yamaha Finn Honda Wave นี้ก็ใช้งานกันได้นะครับ นี้นะครับผมก็ จะมาสรุป เรื่องของการเอาไปลองใช้งาน แล้วก็จะมาเล่าให้ฟัง
ก็ดูเล็กไง แต่ถ้าคุณไปที่คลับเฮาส์อ่ะคลับเฮาส์ใช้กระทะ185
ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ <laughs> ต้องเรียกว่าเช้าๆ อยู่ที่บ้านของน้าบานเนี่ยครับ มา ยืมรถ น้าบานที่ ได้เอายาง IRC ตัว Persona เนี่ยครับ ตัวใหม่นะครับ มาให้น้าใส่และน้าลองขี่ไปแล้วแหละ แต่ตอนนี้ผมก็เลยอยากลองขี่บ้าง ว่า feeling ของยางตัวนี้ที่เข้ากับรถ บังลม ที่ใช้กับบังลมนะครับ เป็นขนาดขอบล้อขนาด 17 นิ้วเนี่ยครับ ยางตัวเนี้ย จะให้ feeling เป็นยังไงบ้าง ซึ่งหลังจากเนี้ย ผมก็จะมีลองกับรถตัวเองอีกคันหนึ่งนะครับ ก็เป็น ล้อขนาด 14 นิ้วที่ยาง ที่ยางตัวนี้เขาทำมา support การใช้งานรถแบบทุกวันนะครับ ก็จะมาได้ลองยางทั้งสองขนาดนี้ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็หนึ่งก็คือใส่กับรถหน้าบานนะครับ เป็น Super Cub นะครับนะฮะ ก็ใส่ เป็นล้อแม็กพอดีนะมีล้อแม็กว่างอยู่วงหนึ่งคู่หนึ่งก็ เอามาจัดใส่พร้อมกับยางตัว Persona เพราะว่าตัวนี้อยากจะให้ลองที่ต้องใส่ล้อแม็กเนี่ย เพราะว่า ตัวล้อแม็กตัวนี้ครับเป็นล้อแบบ tubeless นะครับ ก็คือจะไม่ได้ใช้ยางในนะครับ แต่เดี๋ยวไปลองกับรถล้อขอบ14เนี่ยจะเป็น ล้อวงล้อแบบที่เราใช้ยางในเป็นล้อแม็กแต่ว่าเป็นแบบที่ใช้ยางในนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ประโยชน์ก็คือได้ลองยางทั้งสองขนาดเลย IRC Persona NR50 นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกกันว่าเป็นยังไง ส่วนน้าบานเนี่ยลองไปแล้วเดี๋ยว กับรถคันนี้รถของน้าบาน เป็นวงล้อขอบ17 นิ้ว แต่ว่าเป็นยางแบบ tubeless ยางไม่มียางในนะครับ เดี๋ยวจะไปคุยกับน้าอีกทีว่า น้าเนี่ยลองแล้วรู้สึกไงบ้าง เบรกดีไหม การทรงตัวดีไหม นะครับ การเกาะถนนดีไหม เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปถามน้าด้วยอีกทีหนึ่ง ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมขอลองก่อนละกัน <laughs> ก่อนที่จะไปถามน้า แล้วก็เดี๋ยวผมจะได้มาเล่าด้วย ว่าลองแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวเอาไปใช้งานใกล้ๆเนี่ยครับจากบ้านน้าเดี๋ยวเราจะไป ผมจะขี่ไปที่ ตลาดนัดสวนจตุจักรแล้วกัน ไปหาซื้อปลากลับมาเลี้ยงที่บ้านสักถุงหนึ่งปลาสอด <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวใช้ยางตัวนี้ขี่ไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเล่ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับเราไปกันเลย ได้ปลามาสมใจแล้วครับ ครับเดี๋ยวขี่กลับละกลับไปบ้านน้าดีกว่า ได้เวลาละ เจอกันครับ อ่ะ ส่วนต่อไปที่ลองใช้แล้วคือ เรื่องของ feeling ของยางเรื่องของยางเนี่ยออก action มาให้เราได้สัมผัสยังไงบ้างซึ่ง 14 กับ 17 เนี่ยก็เป็นยางลายเดียวกันเป็นยางรุ่นเดียวกันนะครับแต่ก็ ให้ feeling ที่ไม่เหมือนกันนะครับนะฮะแต่ ในความที่เป็นวงล้อเล็กอย่างล้อ 14 อย่างเงี้ยครับก็ ให้ความการทำอะไรที่ค่อนข้างที่จะฉับไวนะครับก็ไวนิดนึงอาจจะดูเหมือนมันจะไวนิดนึงมันจะพลิกมันจะเลี้ยวมันจะมีความคล่องตัวนะครับ นะกว่าล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ 17 เรื่องของการยึดเกาะผมบอกไปแล้วว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ ว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ compound เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยก็ทำมาค่อนข้างดีแต่ว่า ตัวยางเนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะทำมาให้เราใช้ได้นานทนทานมากกว่านะครับ ส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่ามันมีความกระด้างอยู่น้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ ในส่วนของแรงสะเทือนที่ออกมาตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่า ตัวด้านข้างยางเนี่ยครับ ที่ผู้ผลิตบอกว่ามันช่วยป้องกันตัว ขอบล้อเวลาที่ยางแบนเนี่ยตรงนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างแข็งเลยถ้าเอามือบีบลองดูเนี่ยแข็งเลยนะ จะงัดเข้างัดออกเนี่ยคงต้องใช้พลังกันหน่อยนะครับ นะสำหรับช่างนะครับแต่สำหรับเวลาที่ยางแบนหรือว่าเวลาที่เราใช้งานแล้วอย่างเงี้ยครับ ตัวข้างยางเนี่ยผลของมันก็คือ มันจะแข็ง พอมันแข็งปุ๊บเสร็จมันก็จะกระด้างนิดๆแต่ถามว่ามีผลอะไรมากไหมผมก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะครับ ข้อดีก็คือเวลาที่เรายางแบนน่ะเราก็จะขี่ รถบดยางเนี้ย ไปจนได้ถึงสถานที่ที่เขารับบริการปะยางซ่อมยางให้เราได้ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีของยางตัวนี้เลยก็คือความสะดวกอย่างที่รู้เลยอย่างที่เข้าใจคนใช้รถทุกคนเข้าใจกันเลยว่าแหม ยางแตกง่ายนะ ถนนก็เศษวัสดุก่อสร้างแล้วก็ ตะปูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะก็ทำร้ายยางเราได้นะครับตรงนี้ก็ออกมาช่วยเหลือเราตรงนั้นครับ เรื่องของ feeling เรื่องของการที่เราใช้งานอย่างที่บอกครับ ว่าล้อ 17 เนี่ยล้อที่ใหญ่กว่าเนี่ยเขาอาจจะให้ความนุ่มนวลในการใช้งานมากกว่าซึ่งล้อขนาดเล็กเนี่ยครับ แรงสะเทือนมันก็จะมาเยอะกว่าอย่างคันนี้ที่ผมใช้เนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าเวลาวิ่งไปบนถนนที่เป็นพื้นแบบ พื้นไม่ดีนะเป็นพื้นปูนแหละแต่เป็นพื้นไม่ดีมีปั๊มปุ่มปั๊มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกระเด้งมันก็จะมีการเต้นรถมันจะมีการเต้นหน่อยๆรู้สึกได้ว่ามันเต้นหน่อยๆแต่ถ้าใช้ผมคิดว่าถ้าใช้แล้วมันชินๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับแต่ถ้าแลกกับข้อดีหรือว่าความทนทานเรื่องการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ายางตัวเนี้ยก็สึกหรอค่อนข้างช้าแล้วก็มีการยึดเกาะจับถนนที่ค่อนข้างดีด้วยการดีไซน์การออกแบบลายดอกยางออกมานะครับ ให้การยึดเกาะก็ค่อนข้างดีนะครับพอวิ่งไปถนนที่มันเป็นมีฝุ่นหรือว่ามีกรวดมีอะไรอยู่ตามพื้นถนนนะครับที่เราไม่เห็นนะครับเนี่ยครับ ตัวร่องยางเนี่ยครับจะช่วยรีดน้ำหนึ่งก็คือจะช่วยรีดน้ำสองก็คือ ฝุ่นทั้งหลายแหละหรือว่า ก้อนหินเม็ดกรวดอะไรอย่างเงี้ยครับที่อยู่บนพื้นถนนนะครับ ถ้าดอกยางไม่กว้างขนาดนี้ไปเหยียบเข้าก็เหมือนเหยียบไปบนเม็ดถั่วเขียวมันก็จะลื่นนะครับแล้วถ้าเราไปใช้เบรกตรงนั้นล่ะ หน้ายางก็ยังไม่ได้จับกับพื้นถนน 100% นะครับแต่ตัวนี้ก็คือดอกยางเขาออกมาค่อนข้างกว้าง แน่นอนเจอเข้าไปมันก็เข้าไปอยู่ในนี้แน่นอนโอกาสที่หน้ายางจะจับกับพื้นถนนก็มีมากกว่านะครับโอกาสที่รีดน้ำดีกว่าก็มีมากกว่านะครับซึ่งเราก็ได้ลองวิ่งดูแล้วก็ใช้ได้ก็ถือว่าใช้ได้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นะฮะเรื่องความทนทานผมคิดว่าสาย Delivery บ้านเราก็อากาศร้อนนะ อุณหภูมิพื้นถนน น่าจะมีประมาณ 50-60 ร้อนๆอ่ะ50-60 อะไรเงี้ยก็อุ่นๆและร้อนและน้ำเริ่มอุ่นแล้วถ้าเป็นน้ำนะ ก็ถือว่าเอามารองรับทนทานต่อการใช้งานก็นานวันก็น่าจะหมดนะครับกว่าจะใช้งานกันหมดก็น่าจะนานนะครับตรงนี้เราได้ลองแค่ประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้ลองใช้งานจนถึงสุดหมดถึงมาร์คของยางนะครับ ตรงนี้แค่ใช้งานเบื้องต้นนะครับแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆกันครับ นะฮะสุดท้าย ผมก็ ยังมั่นใจนะครับว่า ยังเป็นอะไรที่ใช้งานได้ดีนะครับใช้งานได้ดีนะครับ อย่างหนึ่งคือหลาย ๆ อย่างที่หลายคนบอกว่ายางลื่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นที่ยางไม่จับกับพื้นถนนหรือเปล่า หรือว่าเราเติมลมเรื่องลมยางเราเช็คดีหรือยัง หรือว่ายางเนี่ยคุณภาพมันเสื่อมไปหรือยัง ยางเก่ายางแข็งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านไปซื้อมาท่านใช้ไปครึ่งค่อนปีนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะลื่นหรือว่าเจอพื้นถนนที่ไม่ดีนะครับ ก็มีโอกาสลื่นได้ตรงนั้นก็ฝากเพื่อนๆ ดูแล้วก็พิเคราะห์กันด้วยนะครับ นะฮะ สุดท้ายก็ ต้องขอ จบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว รายละเอียดยังไงเนี่ยเล่าไว้ในคลิปแล้วนะครับ ส่วนน่าจะพอเป็นข้อมูลสำหรับการตัดสินใจสำหรับการเลือกซื้อเลือกใช้ รถประจำวันของเพื่อนๆได้นะครับ ยังไงก็ฝากยาง IRC Persona NR 50 ตัวนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็เชิญที่ ร้านตัวแทนจำหน่ายเลยนะครับ ที่เราไม่มีนะครับยังไงแล้วก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ทาง YouTube นะทาง Facebook Page ของเรา The Ride Guru นะครับ ตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี